สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศท้องทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของบุษบา ไชยตะมาตย์ มื้อนี้มาหลกกล้า หลกกล้าคุณป้าพอ คุณป้าคนสวย จ้า ผู้สาวก็มีเด้อ เจอจ้า หลกกล้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหลกกล้าซอยป้าพอ
ไม่พอค่ะ เป็นผู้สาวเด้อ
จ้า เป็นผู้สาวคือกัน
70 ปีแล้ว
ยังแข็งแรงอยู่เด้อพี่น้อง หลกกล้ามื้อนี้เบิดมื้อ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 200 มัดแล้วล่ะกล้า
มัดยกมัดกล้าได้โจดไงทำโล
เขาจ้างหลกเป็นมัด มัดละเท่าไหร่ 10 บาทบ่
10 บาท
มัดละ 10 บาทเด้อพี่น้อง ซ้ำนี้ ผู้เลิกหลกเก่งก็ได้มื้อละพัน มัดละ 100 มัด
เจิดจ้าจะได้มื้อละ 20 มัด
อ้าว เจิดจ้าได้มื้อละจักมัด
20 ค่ะ เจิดจ้านี่เก่งเลย
ก็เก่งแล้ววะ เจิดจ้าเพราะว่ามันเก่ง
เก่ง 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 เก่งสุคน
ทำอะไรก็เก่งหมด
เจิดจ้าโสดนะ แต่ว่าผัวยังไม่ถึงห้าเลยจ้า <laughs> ตอนนี้เพิ่งได้สี่คน
มื้ออื่นดำนา มื้ออื่นนี่ดำครึ่งวัน ถ้าไม่แล้วก็ละต่อเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเบิดมื้อวันละ แล้วแต่เพิ่นละเฮอต่างว่าน จ้างต่างว่านพี่น้องเอ้ย แล้วแต่อันน้องดาวกับคุณป้าพอเพิ่นละเฮอ
เด้อ ผู้ใดอยู่บ้าง
เบิ่งผู้สาวหลกกล้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาเตะกะ ชั่ว
หมุนโบด
ชั่ว ป้า ผมมัดบางใหญ่เด้อพี่น้อง 10 บาท
ไปมาซื้อ มาซื้อเลย มาละ 10 บาท 10 บาท
ทางเผ่าผู้ไทยยัง เขาเจ้ายังนิยมดำอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้หว่าน ที่นาก็ดี ได้มาอยู่ที่บ้านอูนดง ตำบลนานาย อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนครเด้อค่ะเด้อ
มาเลย
ถ้าผู้ใดสนใจ ผู้ใดอยากจ้างก็ติดต่อมาได้เด้อจ้ะเด้อ ทางช่องของบุษบา ไชยตะมาตย์นี่ล่ะ ไปทุกที่จ้า
500 นะ
<laughs> ถ้าจ้างเป็นวันนี้ ทางนี้จ้างวันละ 400 จ้า เต็มวันกะ ถ้าครึ่งวันกะ 200
เฉพาะกะเทยนะ เท่าไหร่ก็ กะเทยถึงจะได้เพลง
กะเทยวันละ 500 นะคะ
วันเท่าไหร่คะ 500
หมดละวันนี้ได้ 100 ละ
ตัวเก่งขนาดเนาะ มื้อเช้าได้ 100 มื้อแลงได้ 100 เป็น 200
ได้ 100 ละ
นาก็ประมาณ 6 ไร่ ก็ประมาณกล้าอยู่ 300 มัด ถ้าจ้างเป็นเงิน 3,000 บาท มัดละ 10 บาท 300 มัด พักเบรกพี่น้องเอ้ย ก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้ชมวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินจ้า สู้ๆ จ้า
มันตกว่าขี้จืดนี่นะ เอ้ย มาเลยล่ะพี่น้องเอ้ย มันทุกข์มันยาก ปลูกมันปลูกโปไป
ตะเลิมันทุกข์มันยากพี่น้องเอ้ย ไม่น่าตาตา มันตาไม่ได้ ต้องไปอาศัย
ต้องไปหารับจ้างเนาะ รับจ้างระบายไปนะ ต่างบ้าน เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายบรรยากาศดำนาให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชม ฝากติดตามช่องหน่อยเด้อจ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ข้อยได้ทำคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า